สวัสดียามเย็นครับ ตอนนี้เลิกงานแล้วครับ เอามาดูผลงาน วันที่สอง สองวันเต็มๆครับ สองวันเต็มๆตักสองคัน นี่ <coughs> งูดินยังเหลือเยอะอยู่ มาดูเจ้าทีเด็ด เติมน้ำมันไม่แบบนี้เลยบ่
ข้างดำโดงหลับทาง
ไหลไหมนะ ฮะไหลไหม เอา โอ้ยเป่าทางใหญ่เคยไหลดิ ดูดว่า <laughs> มุดไปมุดไปข้างในใกล้ๆ โอ้ถังสองร้อยลิตรมาเล่นเป่า ตาย ฮะ เออ
จัดด้วย
เต น่าเล็งเล็งจากตัวนั้นน่ะไปหาหลักนั้นเลย
เฮ้ยอย่าทำหลุดเด้อ
พอยัง มาดูว่าใส่หมดไหมสองร้อยลิตรนี่ หมดไหมคิด น้ำมันเหลือกี่ขีด สาม โอ้ประหยัดเถอะวะ สองสองวันเต็มเต็มเหลือสามอ่ะ โอ้
วันแรกหมดสองขีดเลย
วันแรกนะ
ถ้าใส่เต็มตอนนั้นไปตักปากบ่อร้อยกว่าเที่ยวมันหมดขีดเดียว
ป๊าด ประหยัดกว่า เต็มถังนี้ได้สองวันเต็มไหม เมื่อวานก็ขุดทั้งวันไหม วันนี้ก็ทั้งวัน ประหยัดกว่ามาร์คทีร้อยยี่ครับ ตัวนี้
ครับ เอาไว้ไว้นี่นอนรถอยู่นู่นหรอก
ไม่ต้องเดินไปแล้วรถจอดไว้นี่แหละ กินข้าวกินข้าวเสร็จค่อยมานอนนี่ เอ็งก็ถอดกรองไปเป่าอ่ะ
โอ้ไปบ้านคุณ
มันไม่ฝุ่นหรอก
ไปประลองไก่แซ่เฮ้ยมึงมั้ย เลี้ยงเลี้ยงหาด้วย
แนวเราเองอะไรไม่ต้องขายแล้วเอาแค่ เราเอง รู้ว่าจะไปถึง
อันนี้ก้นสาเอ็งเข้าใจไหม แนวนู่นไปหาหลักนั่นน่ะก้นสระเอาลึกเสมอที่เอ็งจกไว้น่ะ อ่าทีนี้มันต้องดึงออกมานี่อีกแล้วก็ดึง slope เลย
มาต้องสูงกว่าตัวที่เราปลูกมานี่แหละเบอร์ตรงนั้นอ่ะ
อ๋อ
ไม่ตรงนี้
ใครโทรมาวะ เดี๋ยวรับสายก่อนมีคนโทรเข้าครับ
ไม่มัน มันมันบวกเพิ่มอ่ะ
อะไร ไอ้เฮ็ด
ไอ้ตัวสปริงมันอ่ะ
หมดไหมนี่ ฮะ
เหลือครึ่งหนึ่ง
อู้ ทำไมประหยัดเถอะวะ นายคอยอดใส่ไหนนี่บ่ หมดไหมนี่ ว้า เจ้ามักไฟลอยนี่ประหยัดจริงๆเลย เหลืออยู่สามถัง ประหยัดเนาะ เนี่ย ประหยัดดิ
ว้า เฮ้ย
จอดแตร่บ่
ไอ้จอดตรงนี้นะ ฮะ ไม่เองก็ตั้งรถให้มันตรงๆหน่อยวะมันกำลังลงลงเครื่อง แต่มันขึ้นไปหน่อยเกียร์มันเสมอมันเงยอ่ะเครื่องมันเงยตอนเนี้ย
ถ้าจี้นะนี่ จี้นะ ตัดนี่ตรงเจ้าเส้นดิ ไปบันแนวเส้น
นู่นมันต้องมัดแนวก่อน แต่เจาะเบอร์เบอร์บดินทแนวจะให้ยิงก็เบอร์ใจมปีเม็ดเบอร์ใจมปีจะสอนปีเม็ดปีตัด
จี้อย่างนี้เจ๊ง
หน่วยตัดกันเบิ่มสัน
ตัดกับเบิ่มนู่นเบิ่มเสมอนู่นให้
หน่วย
เมื่อเดลเวียทวันเก่ามัน
คือต้องเด้งต่อต่อเมียนสิ บจะโรยเธอยะ
อ๋อ ฮะ
บจะโรยเธอยะคนตู้ต่อ
ตัดตัดเบิ่มนี่มาใส่คูฝั่งนี้
กูต้องไม่ได้ใช้เราก็ตัดใส่รถดำไปเลย
ใช่ไหม หืม
ก็ตัดใส่รถดำไปเลยแค่สองเมตรเนาะ
ตักใส่รถดำ
ใช่ตัด
ค่อยดึง slope ตัวนั้นไปใส่นู่นบ่
นั่นแหละถ้าไอ้คือดินที่ดึง slope มันเลื้อยแล้วแต่มันเลื้อยน้อยกว่าแต่เราตัดแค่สองเมตรตัดให้ตรงเลยนะ เบอร์มาตัดให้ตรงมันเนี่ยตัวล่างอะไร
เออ
ตัดให้ตรงมาเลยนี่เรามาเดินข้างบนคูแล้วก็ดึง slope แค่นั้น ดึง slope คูไปเลย
ดึง slope แล้วเราก็ข้างล่างเราก็ตัก slope ใส่รถไปเลย
ใช่ บน berm อ่ะปกติบน berm มันก็ต้องเดินเดินดินแล้วเนี่ยบน berm รถต้องเดินดิน
แล้วดินล่ะถ้าเราดึงมาใส่นี่ดินมันต้องทอยไปใส่นู่นเลยอันนู้นใส่หกล้อไปเทป่ะ
ใส่ร้อยไปเทใส่รถ ข้างบน
หืม
แต่มันได้แนวอ่ะ
เอ็งมันดึงตัวนู้นเหวี่ยงไปบ้างเลยนะ
ก็ดินนั่นแหละดินตัวนั้นแหละผมจะทิ้งไปนู่นเลยที่เหลือนั่นน่ะกองข้างบนอ่ะก็คือจะตัดตัดเสมอ
ตัดนั่นอ่ะ เออ
berm มาก่อน ตัดเสมอ berm ตัวเก่ามาก่อนให้รถเดินได้อ่ะ ก็คือยังไงรถมันต้องเดินบน berm ได้ มันต้องเดินเดินบน berm ได้ ใช่รถต้องเดินบน berm อ่ะดึง slope อ่ะ มัน slope ข้างล่างยังไงก็ไม่ตรง
อืม
ต้องดึงขึ้นคนเดียว คนนั้นโดนหมดเลยนะตามหลักอ่ะ
ฮะ
ได้ดึงหมดเลย
ดึงเลยเนาะพอหลักมัน มันเป็นก้นสระดิ หลักมันเป็นก้นสระ
ต้องดึงทั้งหมดเลย ต้องใหม่หมดเลย
อืม
ได้ ไอ้พื้นโอ้โห แบกได้
หืม พื้นไหน
ไอ้พื้นรองนั่ง
พื้นปูนนะ
อืม
ตัดออกเลย ตัดออกแต่ตรงที่ slope เรานะ เจาะออกเลย
มุมตรงนี้อยู่ตรงไหนมุมตรงนี้
นี่ไง ตัดมานี่เลยนี่ ก้นสระตัดมานี่เลยเด้
งั้นเราก็ต้องถมเลยงั้น
เออ ก็ไอ้หลักนี้เนี่ยหลักเนี่ยคือก้นสระแล้วก็ยิงไปหาตะปูนี่น่ะ เข้าใจไหม
มันก็ได้ถมเลย
เออเนี่ยยิงไปหาตะปูนั่นแหละ อืม
ไม่ได้ถมด้วย
ตรงนี้หรือเปล่าออสนี่ คิดเองไปยืนตรงตะปูนั่นดูดิ ตรงไหน เห็นเชือกฟางไหม เนี่ยเชือกฟางใกล้ขาเองอ่ะตรงดินน่ะ เขาตีเชือกฟางไว้เนี่ยเนี่ย ข้างหน้าข้างหน้า เออนั่นแหละ ตรงนี้ตรงไหม เออตรงนี้ป่ะ ไหน นี่นี่นี่หลักอยู่นี่ นี่หลัก
เองมองให้ไปติดตรงกับหลักอ่ะ
นี่แหละ เห็นไหม เออนี่แนวนี้แหละ แนวนี้แหละนี่ แนวนี้
ได้ถมมุมนี้
ฮะ
ได้ถมมุมนี้
อืม ตรงมุม slope
ต้องหาเวลาทอยตรงเนี้ย
หืม
ต้องหาเวลาทอยตรงเนี้ยทอยตอนคืนก็ได้
เย้ตอนเลิกงาน แบบเนี้ยเลิกงานเนี่ย ทอยเลย เลิกงานห้าโมงก็ทอยไปเลยสัก สองชั่วโมง
ตอนเช้าต้องใส่รถดำ
โอ้ การออดไปสั่งงานแล้ว นายโมตานมาขับรถไถมาเมื่อกี้ ไม่มาปาดทางหน่อยไว้ นี่ไหม ดูครับวางแผน ต้องคุยกันดิแมคโครสองคันนี่ สไนบะโจลมาค้างเนี่ยเราหนู
นะ
ทางน่ะ
อะไรเนี่ย
ทางวิ่งนะ ตัดตรงนี้เลยบ่
เอาแค่นี้ก่อน
เอาแค่นี้ก่อนเนาะให้ทางเขาวิ่งได้ก่อนเนาะ
ใช่ ใช่เรา ก็คือเอาดินโยนดินเข้ากับคูคูตัวเก่าก่อนเสมอไปนิดนึงก็ได้เพราะมันต้องตัวนี้ก็ต้องดึงมาอีก
อืม อืม
นะ ปั้นแค่เท่าคูตัวเนี้ยพอไปเท่าไหร่ เอ้ยหนึ่ง slope หนึ่งต่อห้าเนี่ยมันมันจากก้นมาหาหลักใช่ไหม
จากก้นแล้ว
จากก้นจากก้นมาหาหลักมาหาขอบเนี่ยห้าเมตรใช่ไหม
ก้นเนี่ย ฮะ
มันต้องวัดมาห้าเมตรอย่างนี้ใช่ไหม
หนึ่งต่อห้านะ
อืม
เอ๊ะหนึ่งต่อห้าสิออดว่ามันชันอยู่ด้วยล่ะ
หนึ่งต่อห้าป่ะ
อืม
ถ้าหนึ่งต่อห้าก็แสดงว่า
ว่าเอื้อมอะไรเลย
หนึ่งต่อห้าก็คือมันต้องวัดออกจากหลักอ่ะ มาหนึ่งเมตร แล้วลึกห้าเมตร
ไม่รู้แล้ว
มีแต่อย่างนั้นแล้วหนึ่งห้า
อืม เดี๋ยวแกมาดูให้ หนึ่งต่อห้า
ถ้ามันชันหนึ่งต่อห้าก็มีแต่อย่างนั้นแล้วถ้าห้าเมตร ถ้าห้าเมตรมันไม่ใช่แล้วห้าเมตรไปถึงโบ
ฮะ
ไอ้นู่น ก็มีแต่อย่างนั้นแหละหนึ่งต่อห้า
นี่ slope ไม่ใช่มาอยู่นี่บ่
ฮะ
ปากท่อนี่บ่ ถึงไหม
สโลป
slope น่ะ
เลย
ฮะ
เลย
เอา
สองเมตรเนาะ
เลยยังไง อันนี้คือก้นบ่อเนาะ
ก้นโบลงไปนู่นอีกแล้วข้างล่างอีกอะ
ก้นบ่อ slope ก็นี่แหละมาชนปากท่อพอดีเลยออส
หนึ่ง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 
slope อ่ะ ชนปากท่อนี่แหละ แล้วก็เป็น berm เขียบเข้าไปข้างในอีกสองเมตร
ก็หนึ่งหนึ่งต่อห้านี่เองผมคิดว่าหนึ่งต่อห้ามันน่าจะวัดออกมาหนึ่งเมตรนะ ขอบวัดออกมา
วัดมาหนึ่งเมตรถึงตัวไหนเอา แค่นั้นแหละ นั่นน่ะ slope
เนี่ยหนึ่งต่อห้าถ้าหนึ่งคือห้าเมตร
ใช่ไหม
ใช่
ลึกห้าเมตร
ใช่
เราเอื้อมได้ สาม
สี่
เอื้อมได้สี่
ลายลายไมโครลายบุงกีมได้สี่แต่ถ้าเรารีดมันไม่ถึง
อ๋อปลายได้สี่
ใช่
ข้างล่างเราก็อยู่ข้างล่างก็ slope ลงไปอีก
มันดึงได้อยู่
นิดหน่อย
ดึงดึงก็คือคันหนึ่งอะเกาข้างบน
อืม
คันใหญ่เกาข้างบนเกาแล้วคันนั้นอะเอาหลังเกียร์รีดลง
อืม
เพราะคันนี้มันรีดไม่สวยหรอก
ไม่มันไม่ต้องรีด
มันต้องรีด
อืม เขาไม่ต้องรีดเลย แค่ดึงขึ้นมาเอง
เกาเลยกัน
เกา
คือมันไม่สวยอะดินแบบนี้มันเป็นดินทามอ่ะ
อืม
ติดล้างเมื่อกี้นี่รีดไม่ได้หรอกมีเพียงเดียวก็คือแตะน้ำแล้วก็เอาน้ำมาลูบแล้วก็รีด
วางแผนงาน ดินแค่นี้จิ๊บจิ๊บ
เดี๋ยวเขาจะถอยดิน ก็จะถอยดินไกลคิดอยู่เนี่ยต้องถอยดินหน่อย แต่ผมไม่ต้อง
เฮ้ยดูน้ำมันอยู่นู่นไหม น้ำมันอยู่นู่น
เออนั่น ก็เอา
เอา
ว่าขึ้นดาวไหม
ฮะ
ดาว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อนี่แหละเย็นนี่แหละ
เอาไหม
เดี๋ยวไปเช็คเที่ยวก่อนไป